น้ำปลาหวาน เอ้การันตี กับตะลิงปิง ทานข้าวเสร็จ เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นต้องเป็นของเสริมไปในตัวเลย นี่เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูวิธีการเลือกตะลิงปิง ที่อร่อยเขาเลือกกันยังไง ครับ เข้ามาดูที่ตะลิงปิง อันนี้ตะลิงปิงจะแก่ไปเนาะ ลักษณะเราให้เทียบดู อันนี้จะเปรี้ยวมากครับ ทานไม่ไหว แต่อันนี้เราจะเลือกลูกที่อ่อน อ่อนจะอ่อนเปรี้ยวนิดนึงครับ นี่ ก่อนจะทานเราต้องมาผ่าครึ่งครับ เราจะได้รสชาติ ที่เข้าถึงมากกว่า ครับ เข้ามาใกล้ครับ เดี๋ยวลองมาดูน้ำปลาหวานสูตรเอ้การันตีครับ ดูนะครับกะปิเราทำเอง พร้อมกับเครื่องอย่างเข้มข้นเลยครับ ครับ เราจะเน้นไปทางกุ้ง แล้วก็เครื่องชนิดต่างๆนะครับ ดูนะครับ เข้มข้นมากครับ ครับนี่ เราจะเน้นเครื่องหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ น้ำลายแตกเลยครับ เดี๋ยวค่อยดูความกรอบของตะลิงปิงนะครับ เวลาเคี้ยวจะรสชาติเข้มข้นมาก เยี่ยมมากเลยครับ อร่อย ลองอีกทีครับ ครับ เรามาดูความกรอบนะ อร่อย ขอบคุณนะครับที่รับชม บ๊ายบาย